เดี๋ยวแป๊บนึง เอ๊ะ อยู่กับใครเขาเนี่ย
เออ ขอลงไปถามเขาแป๊บนึงนี่ก็จำชื่อตัวเองได้
มุกมุกมุก เราถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเพื่อนรอถ่าย
เออชื่อเจสซี่นะคะโซซิง อันเนี้ยของปลอม
เขาถ่ายกันอยู่ เราไลฟ์ไปแล้วได้ดูกันไหมอย่าลืมดูเพื่อนด้วยนะ vlog นี้น่าจะออกตั้งแต่แบบอันนี้ on air แล้วอ่ะ เราจะตัดสิน
เออของเขาถ่ายไปแล้วนะ
ไม่ได้
ไม่ถ้าถ้าอันนี้ออกแล้วอะอันเนี้ยถ่ายไปแล้วนะ
นี่ข้างบนเป็นบาร์นั่นนะคะ นี่เลย
อ่าใช่
เพื่อนรอถ่าย ไปดีกว่าเดี๋ยวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะตัวเองบ๊ายบาย วันนี้เดินลง นี่เลย ทางลง เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบาร์น้าเน็กอย่างนี้เลยอันนี้เมนูนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราปิด vlog กันตรงนี้เลยเนาะอ๋ออันนี้เนื้อทอดเทวดาของน้า เอ ถ่ายไปเสร็จแล้วค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ คนที่โทรติดแล้วก็คนที่ดูทุกคนเลย อย่าลืมนะคะ Subscribe ช่อง Chicha Shalala กันด้วยนะ แล้วก็จะ follow ไอ จี ก็ได้ หรือว่าจะ Subscribe ช่องก็ได้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไปละแล้วเจอกัน vlog หน้าค่ะ
ปรบมือต้อนรับน้องชิชาเลย เย้ ค่ะ เป็นยังไงเป็นยังไง
เขิน
เป็นยังไงนี่ดูเม้นต์ซะก่อนโอ้โหนี่แต่แต่ละคน นี่ดูนี่อ่ะ โอ้โห อ่านไม่ทันเอางี้ YouTube เนี่ยอ่านไม่ทันเลย อ่ะนะผมขอนี่เลยสงสัยต้องมีเหงื่อนี่นู่นนี่นี่นั่นอ่ะกูจะเอาโอ้โหสารพัดเลยอ่ะชิชาเอางี้ ตอนนี้เนี่ยชิชาเนี่ย พี่บอกให้เขาเข้าไปดูในอ่าในวาร์ปของเรานี่คือ Instagram ของเรา
ค่ะ ใช่
อ่ะโอเคอ่ะตอนนี้ YouTube ไป สองพันห้าร้อย นะเดามา ชิชาทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
อืม
ก็มีถ่ายรายการบ้างนิดหน่อย
ฟังเลยชิชาเนี่ย
ค่ะ
ทำงานกับพี่ใน The Price is Right Thailand ราคาพารวยอ่ะ
อ่าใช่
รายการที่เป็นตอบปัญหาทายราคาอะไรเงี้ยชิชาเนี่ยก็เป็นพริตตี้ คอยมีหน้าที่ present ของนู่นนั่นนี่อ่ะที่เราที่เจอกับเราเนี่ยก็คือในรายการราคาพารวยแต่จริงๆแล้วเราทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้อาชีพทั้งหมดเลย
อาชีพทั้งหมดเลยหนูเป็นฟรีแลนซ์แล้วหนูก็รับอีเวนต์ซึ่งมันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆ
อืม อืม
ชีวิตหนูก็เลยแบบว่าง
อืม
ทีนี้ก็เลยหาอะไรทำแบบสิ่งที่เราชอบเล็กๆน้อยๆค่ะก็เลยลองทำช่อง
อืม อืม
YouTube ดู YouTube นี่ถ่ายเป็นหลักว่างๆหนูก็จะ vlog
บอกเลยบอกเลยช่องอะไรบอกเลย
ว่างๆว่างๆก็จะ vlog บ่อยมาก
อืม
ช่อง Chicha Shalala นะคะ
Chicha Shalala
ใช่ C H I C H A แล้วก็เว้นแล้วก็ S H A L A L A
ไอชิชาเนี่ยเข้าใจแต่ชาลาล่านี่ได้มาจากไหนอะ
มันเป็นเหมือนแบบ Chicha Shalala เหมือนแบบความความสุขอะหนูคิดว่าคำว่าชาลาล่ามันแบบว่ามีความสุข
อ่า
อ่าดูช่องหนูแล้วก็จะได้มีความสุขอะไรอย่างนี้
อ่าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากแบบว่ามือเย็นมากแล้วแบบหนูนอนไม่หลับแต่เมื่อคืนเลยอะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
คือรู้ว่าจะมาออกไลฟ์สดช่องแบบว่าเพจนะแล้วทุกคนตามเพจนะเยอะแล้วหนูก็แบบนี่ตื่นเต้นอะจะมีคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างหรือเปล่าเขาจะชอบเราไหมเขาจะเมนต์ว่าอะไรเราจะพูดว่ายังไง
อ่า กังวลว่างั้นเถอะ
กังวล
อ่ะโอเคเนี่ยวิธีการเนี่ยชิชาจะเป็นคนแรก ก็จะคุยกันพอรู้จักเสร็จปั๊บเนี่ย ก็จะรับสามสายใครที่อยากคุยกับชิชาสามสาย